เป็นสวนสาธารณะของรัฐบนพื้นที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เอเคอร์ หรือ ยี่สิบสองจุดหกหก ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ระหว่างเมืองราลี แครี และเดอรัม คือที่นี่ เดอะ วิลเลียม บี อัมสตีด สเตทพาร์ค สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ชมสถานที่แห่งหนึ่งในรัฐนอร์ทแคโรไลนา รัฐที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ชมอุทยานแห่งรัฐที่มีชื่อเสียง สถานที่นี้เป็นที่พักผ่อนอันเป็นที่รัก หนีจากชีวิตในเมืองที่วุ่นวาย มีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง มาดูมาชมกันนะคะ อุทยานแห่งรัฐ เดอะ วิลเลียม บี อัมสตีด สเตทพาร์ค อยู่ในเขตเวกเคาน์ตี้ค่ะ ห่างจากเมืองราลีไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว สิบหก กิโลเมตร เป็นพื้นที่กว้างขวางมาก มีเส้นทางเดินป่ายาวหลายไมล์ ตั้งแต่ป่าทึบไปจนถึงป่าเลียบสระน้ำ แต่ละจุดจะสามารถขับรถไปได้ มาที่นี่ก็จะเป็นแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลุดพ้นจากความวุ่นวายของการจราจรและเสียงอึกทึก และก้าวเข้าสู่ผืนป่าอันสวยงามและหนาแน่น ทิ้งความเครียดทั้งหมดไว้เบื้องหลังได้ค่ะ อุทยานนี้เขาตั้งชื่อตามอดีตของผู้ว่าของรัฐวิลเลียมแบรดเลย์อัมสตีด ผู้มีความพยายามในการอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนเคยเป็นพื้นที่ป่าไม้ ที่ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและนิทรรศการ เขาจัดแสดงประวัติความเป็นมาวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นค่ะเพื่อนๆ ประวัติศาสตร์ของเมืองกล่าวไว้ว่า บริเวณนี้เคยเป็นดินแดนที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา มีสัตว์ป่ามากมาย เช่นควายไบซันอเมริกัน กวางเอล บ๊อบแคท และหมาป่า อาศัยอยู่ในป่าโอ๊ก ฮิคคอ และบีช ต่อมาชุมชนพื้นเมืองอเมริกันได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและมีการพัฒนาเส้นทางการค้าในบริเวณใกล้เคียง ป่าไม้ก็ถูกแผ้วถางเพื่อประโยชน์ทางการเกษตร การเพาะปลูกก็สำเร็จผลได้ในช่วงแรก แต่การปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆทำให้ดินเสื่อมโทรมและพังทลาย ที่นี่เขาปลูกฝ้ายกันมากค่ะ แต่ไม่ได้ผล ในบริเวณอุทยานจะมีกิจกรรมหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมและสัมผัสกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้ง การเดินป่า การปั่นจักรยาน ขี่ม้า การพายเรือ ตกปลา ปิกนิก และเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง เช่น เช่าเรือตามฤดูกาล ศาลาปิกนิก โรงอาบน้ำ ที่จอดรถม้า ที่นี่จะเป็นสถานที่นักวิ่งอัลตรามาราธอน จัดวิ่งเทรลระยะทาง หนึ่งร้อย ไมล์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เป็นประจำทุกปีค่ะ เขามีถนนพิเศษสำหรับคนพิการด้วย มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มีเส้นทางเดินที่สวยงาม เข้าชมได้ฟรี ไม่มีการเก็บค่าบริการในแต่ละวัน ยกเว้นค่าเช่าเรือและตั้งแคมป์ ในฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยมาก แต่เขาไม่อนุญาตให้นำรถเข็นเด็กเข้าไปค่ะ เส้นทางเดินได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและง่ายต่อการติดตาม ทางที่รับความนิยมมากที่สุด เขาเรียกว่า Sycamore Trail ที่ยาวลึกเข้าไปในอุทยาน สัญลักษณ์ที่โด่งดังที่สุดของอุทยานนี้คือ Rock Art ค่ะเพื่อนๆ หรือศิลปะบนท่อนไม้ เขาแกะสลักขอนไม้เป็นรูปสัตว์ต่างๆ ดูแล้วสวยงามและแปลกตาดีมากค่ะ นอร์ทแคโรไลนาเป็นรัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาค่ะเพื่อนๆ ทางตะวันออกติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเมืองศูนย์กลางธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรองจากนิวยอร์กค่ะ เป็นที่ตั้งของสถาบันไทรแองเกิล สถาบันวิจัยขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ประวัติศาสตร์เมืองนี้เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว ที่นี่มีแหล่งโบราณคดีที่แสดงให้เห็นว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าโบราณ ที่ใช้ภาษาพื้นเมืองก่อนการมาถึงของชาวยุโรป สมัยพระเจ้าชาร์ลที่สองแห่งอังกฤษ ต่อมาในช่วงปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา เมืองนี้ก็ได้เรียกร้องและเป็นเอกราชจากจักรวรรดิบริติชหรือจักรวรรดิอังกฤษ คืนสู่สหภาพในปีคศหนึ่งเก้าหกแปด และมีชื่อเสียงจากพี่น้องตระกูลไรท์ที่ประสบในการทดลองการขับเคลื่อนอากาศยานเป็นครั้งแรกของโลกที่เมืองคิตตี้ฮอกด้วย ภูมิประเทศที่นี่ส่วนมากเป็นที่สูงค่ะ เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง มีเมืองราลี เมืองต้นโอ๊กเป็นเมืองหลวง ติดกับเมืองเดอรัมและแชปเปิลฮิลล์ เป็นเขตธุรกิจและการศึกษาวิจัยโดยมหาวิทยาลัยชั้นนำค่ะ อุทยานมีทางเข้าหลายแห่ง รีดีครีกเป็นทางเข้าหลักของมหาวิทยาลัยรัฐนอร์ทแคโรไลนา หลักสูตรป่าไม้ใช้ทางเข้านี้เพื่อสำรวจต้นไม้พื้นเมืองของอุทยาน นักวิ่งของเมืองราลีก็ใช้เส้นทางนี้ ในการเดินป่ามีงานวิจัยกล่าวไว้ว่า มีผู้คนมากมายทั่วโลกเลือกการเดินป่าเพื่อบรรเทาความเครียดและความกดดันจากการใช้ชีวิตล็อกดาวน์ได้ เพราะเข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูง แม้ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ด้วยประโยชน์ของมันคือทำให้มีความสุข เพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนที่มาเดินป่า และความจำก็จะดีขึ้นค่ะ เพราะขณะเดินมีการไหลเวียนของเลือดที่เพิ่มมากขึ้น มีเวลาเพื่อนๆหาโอกาสไปเดินป่าหรือออกกำลังกายกันนะคะ เราจะได้มีสุขภาพกายและจิตที่ดี อายุจะยืนยาวค่ะ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ